គេបានអានេះមកអើយហើយ ចាំមើលអាជីណូគេនឹងអស់ចុះ ไก่ FC KFC ถ่ายรูปសិន នេះ ស៊ីមិនម៉ាត់ក៏គេស៊ីរួចនេះក៏ទុកឲ្យគេ នេះ អាចៅកាន់ហូបមុនគេ ចាំមើលគេមកគេនឹងโวยวาย មែនទេចៅកាន់? ចៅកាន់ហូបមុនគេ <laughs> ចៅកាន់ស៊ីនំមុនគេ យេ ចៅកាន់ហូបមុន តែគេនឹងโวยวายเนอะ គេមកពីរៀន គេនឹងโวยวายเนอะ ហូបមុនគេនេះ กินไป ยังไม่ได้ กล้องยังไม่ได้ดูอ่ะ สวัสดีเลย สวัสดีทำไมไม่พลิกเตอ สวัสดีโม สวัสดี เรามาตึกเพอะ สวัสดีครับ ขอบคุณแม่สัง
ขอบคุณแม่สัง
อะไร ขอให้อะไร
ขอให้รวยๆ
โอ้ ที่ซื้อไก่เม็กซีอะไรให้ สมใจพูดไม่เป็น
KFC
โอ้ ได้กินแล้วใช่ไหม
ใช่
ให้พี่โซนิกินด้วย
ขอให้หนูโตเร็วๆ
ให้โตเร็วๆ แล้วให้ไปทำงานช่วยแม่สังทำงานได้เงินเยอะๆ ใช่ไหม
ใช่ และหนูก็ไม่เป็นเด็กแว้นด้วย
ไม่เป็นเด็กแว้น เป็นเด็กดีใช่ไหม
ค่ะ
ไปตักน้ำให้มากินไป
ที่นี่มีไหม
ไม่มี ยายไม่ได้นั่นให้ គេจะเป็นเด็กดี เขาจะไม่เป็นเด็กแว้น เขาจะโต จะให้โตเร็วๆ
เตรียมรวยเนาะ เตรียมรวย
អើយ គួយហូបមើលតែឯងទៅហើយ ស្អាតចៅកាន់ទំនើម ស៊ីមើលតែឯងមើល ឲ្យវាទំនើមបាន
จะมาទំនើមแล้ว
กินคนเดียวเลย
ไอ้เจ้ากันใส่รองเท้าคนละคู่อะ เพราะว่าข้างมันหายไปไหน
อร่อยไหมไก่ KFC พี่ละออซื้อมาให้ ละออซื้อมาให้ พี่ละออซื้อมาให้
พี่อะไรนะ
ละออ ละออ หลานไอ้น้าของที่เองไปเรียนด้วยกันน่ะ ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะ โทนน่ะ นักมวยอ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้
ไฟไฟ
ไฟไฟเรียนฉลาดไหม
ฉลาดเท่าหนู
เออฉลาดเท่าหนูกินให้หมดเลย
เอาเอ้ยมันจะกินหมดได้ไง ก็เก็บไว้กินไง
เออหมดตั้ง2-3 ชิ้นแล้วตอนเย็นก็กินอีกจะไปหากระมวลกับตาอีกไหมนี่ แม่สั่งให้แล้วตั้งใจเรียนนะให้กินแล้วนะ ตั้งใจเรียนนะ เออ
เองครับเด้อ
ได้กินแล้วแล้วต่อไปจะกินอะไรอีก หิวไก่ FC แล้วต่อไปจะกินอะไรอีก
กินโดนัทบานาแล้ว
เออโดนัทไม่อร่อยหรอกไม่ต้องกิน
ก็ได้
เออ ไม่อร่อยหรอกซื้อมาตลาดนัดก็มีกล่องละ10 บาทเยอะแยะไป ไม่ต้องอยากกินหรอกโบนัสโบนัส
กิน วันนั้น มันอยากได้ไก่ KFC ที่มันแถมโดนัทมาด้วย
ไก่แถม
นายจะชู้
อู้อยู่ในถุงนั่นแหละ กระดาษเช็ดชูกินเสร็จแล้วต้องเช็ดปาก มันมีกระดาษเช็ดชูด้วยนี่ นี่
แล้วถ้ามันขาดดียายอ่ะ
ก็เช็ดเช็ดอย่างนี้นี่เช็ดจมูกนี่ เออเช็ดจมูกขี้มูกขี้ลายติ่ม เช็ดแล้วก็ทิ้งค่อยเก็บเผาขยะกินอิ่มได้อิ่มแล้วตอนเย็นต้องเก็บขยะเผานะ
ภาษาไทย
ภาษาฝรั่ง
ก็เพราะมีกะพูดแบบไหน
โอ้ซีโอย
เนี่ยนี่วิธี
โอ้ซีโอยจะเปียกาบโอนให้ เออ
<laughs>
ขอบคุณแม่สังก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่แม่สังซื้อ ไก่ FC ให้จิโน่กิน ขอบคุณก่อน มานี้มาจากโรงเรียนมีการบ้านไหม
ไม่มี
สบายไหมถ้าไม่มี
สบาย
สบาย
ถุงอะไรเนี่ย
ขนม
นมอะไร
ไข่อ่ะไข่
เอาให้เจ้ากันกินดิ
เจ้าการน้องยอดแค่ถ้วย ยาย อาสิ มีน้ำจิ้มอยู่นี่เลย
ยัง ปวดเยี่ยว
ขอบคุณยัง
ขอบคุณครับ
ให้แม่สางสุขภาพแข็งแรงนะที่ซื้อ
อะไรใจดูจะตาแท้
พูดเพอ
ๆหนูพูดไม่เป็น
ดีใจไหมที่ได้กินนะ
ดีใจ
จะมาแบ่งเพื่อนไหมนี่จะกินคนเดียว ฮะ
กินคนเดียว
โอ้กินคนเดียวหมดไหม
ก็กิน ทุกวันทุกวันอ่ะ
กินไม่หมดเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหม หนูโยเรือหนูโมมาหนูโยโจร
มัน
โยมาซีโม เจ้ากันเจ้าหอย
หนูกินแบบ
โอ้ยซีโจร
หนูกินอันนี้ไม่เป็นแต่หนู
อันนี้น้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มไหน
มันปวดเที่ยวไง
ไปเยี่ยวตรงไหนหนูเยี่ยวตะเลียตรงเฮ้ย นั่นแหละกล่องไก่ FC นั่นแหละอาเจ้าการกิน อันนี้ก็เงียดลงมาดูเลยเงียดเงียดเงียดเต้าแต่ก็ หบเต้า เอากระไตรมาตัดน้ำจิ้มด้วย เอากระไตรมาตัดน้ำจิ้มด้วย คุณก่อนสวัสดีก่อน
ขอบคุณครับ
ไม่สั่ง
แม่จ๋าขอบคุณครับยายใจหนูขอบคุณครับแล้วเจ๊ยายใจขอบคุณครับอีกทำไม
ที่ซื้อให้จิโน่กิน จิโน่จะได้ตั้งใจเรียนบอกสิ
จังเลยอ่ะ
วันนี้ไม่มีการบ้านใช่ไหม
มีคนดื้ออยู่
ใครดื้อ
ทำการบ้านไม่เสร็จ
แล้วหนู
เพื่อนหนูนี่เอง เพื่อนหนูนี่เอง10 คน
10 20 คน
ใช่
จิโน่เก่งคนเดียวโมหรือเปล่า
ไข่หมู
จิโน่เลย เธอทำเสร็จไหมการบ้านอ่ะ จริงหรือ
จริง
20 คนนะจิโน่เก่งคนเดียว
มันเพื่อนหนูก็เก่งแต่เอเชียไม่เก่งหรอก
เอเชีย
อ้าวมา
เอเชียคนไหน
เพื่อนหนู
ชื่อเอเชียลูกใคร
ก็เคยรู้
เบียกก่อนนะ
ไปเอาจานหนูได้แล้ว